ค่ะเบลล์ เขมิศราพลเดชค่ะ ก็ส่วนวันแม่ปีนี้นะคะ ก็คงจะเหมือนวันแม่ทุกๆปีที่ผ่านมาก็คือจะพาท่านไปทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเลี้ยงท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปกติไม่ค่อยทำอะไรให้พิเศษ แต่ว่าจะมีปีหนึ่งที่เหมือนแบบทำการให้ท่านซื้อของให้ท่านอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับวันแม่ครับก็จริงๆผมเป็นคนที่ชอบทำของให้แม่มากกว่าเป็นการซื้ออยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆก็จะทำอาหารให้ ประดิษฐ์ของให้ทำการ์ดทำวิดีโอหนังสั้นให้ทำอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดจน ตอนนี้คือพอเราเริ่มทำเพลงไปเรื่อยๆเราเขียนเพลงไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่ามั่นใจมากกับการเขียนเพลงของเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวกำลังจะเริ่มแบบ ที่บ้านนั่งอัดเพลงให้แม่อะไรเงี้ยครับก็เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าอยากทำ
ครับ สวัสดีครับ ตั้ว เสฎฐวุฒิอนุสิทธิ์นะฮะ จากเรื่องซีรีส์ฮอร์โมนวัยว้าวุ่นครับ ยังไม่ถึงขั้นว่าจะเตรียมอะไรเป็นพิเศษฮะ แต่ก็เริ่มคิดๆแล้วครับว่าจะพาไปกินข้าวที่ไหน หรือว่าทำอะไรกันบ้างในวันแม่ เพราะว่าก็เป็นวันหยุดด้วย แล้วก็ไม่ได้รับงานอะไรไว้ด้วยครับ
ครับสวัสดีครับผมกันต์ ชุณหวัตรครับผมหรือต้าฮอร์โมนครับก็ ถามว่าปีนี้อยากให้อะไรของขวัญคุณแม่ในวันแม่ใช่ไหมครับก็ ความจริงก็ อยากจะ ไม่อยากให้เป็นของเป็นชิ้นนะครับแต่แบบอยากให้ ให้เวลาแบบว่าอยากจะแบบว่าอยู่ ดูแลคุณแม่แล้วก็แบบพาไปเดินเล่นอะไรเงี้ยครับคุณแม่ไม่ค่อยได้พักเพราะคุณแม่ทำงานแล้วก็ทำงานแบบค่อนข้างหลายวันอะไรเงี้ยครับ
สวัสดีครับผมมาจุฑาวุฒิพัทรกำพลนะครับวันแม่ปีนี้ก็ พยายามหาเวลาไปอยู่กับแม่นะครับถ้ามีเวลาจะไปอยู่กับแม่แน่นอนใช่ครับ
ผมว่าความขี้บ่นผมเหมือนแม่ครับแต่แม่ผมบ่นในทางที่ดีฮะคือเหมือนเขาก็จะคอยแบบเตือนเราตลอดเวลาแต่ผม ก็คล้ายๆกันแหละ
ผมเรียกว่า ผมหน้าเหมือนแม่ดีกว่าฮะเหมือนแม่มากกว่าพ่อ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันอาจจะเป็นคำพูดที่ว่าเหมือนแม่อะไรอย่างงี้มากกว่าของคนโบราณอะไรอย่างเงี้ยครับแบบลูกผู้ชายต้องเหมือนแม่ แล้วก็ ชอบแต่งตัวมั้งครับ <chuckles> แม่ผมจะเป็นคนที่มี เขาเรียกว่าอะไรอะไลฟ์สไตล์ในการแต่งตัวนิดหนึ่งครับก็ ทำตัวไม่แก่แล้วกันครับไม่ทำตัววัยรุ่นทำตัวสาวอยู่ตลอดเวลาก็ยังคุยกับเราเรื่องเสื้อผ้าหรือว่าเรื่องวัยรุ่นสมัยนี้ได้ครับยังไม่รู้สึกว่าแม่ตัวเองแก่หรือว่าอายุเยอะครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งลักษณะนิสัยที่เหมือนคุณแม่นะคะ จะเป็นเรื่องความ ใช้เงินละกัน เพราะว่าเราเป็นคนประหยัด คุณแม่สอนตลอดว่าให้เราใช้เงินอย่างประหยัดอะไรเงี้ยให้เราทำเป็นแบบ booklet แล้วก็เขียนว่าวันหนึ่งอ่ะเราใช้อะไรไปบ้าง แต่เบลก็ทำได้แค่ 2-3 วันแล้วก็ไม่ทำอีกเลย เพราะว่าขี้เกียจค่ะ
คือเกิดมาอาจจะไม่คล้ายนะแต่ด้วยที่คุณแม่เลี้ยงดูผมมาอะไรเงี้ยมันก็เริ่มซึมซับ ความ เป็นระเบียบของคุณแม่มากขึ้นความ เรื่องอาหารชอบกินมากขึ้นอะไรเงี้ยมากกว่าก็ติดนิสัยแม่มาเพราะว่าเป็นคนสนิทกับแม่ครับ
อ๋อส่วนสูงครับผมที่คล้ายคุณแม่ครับผมแม่สูง155ครับได้มาเต็มๆเลยจ้าใช่ครับแล้วก็ลายมือเหมือนแม่ครับคืออ่านคนอื่นอ่านไม่ค่อยออกครับ
อุ๊ยผมดื้อมากทุกๆอย่างแบบแม่เขาเป็นห่วงมากเด็กผมซนแบบชอบเล่นอะไรพิเรนทร์อะไรเงี้ยเคยแบบมีครั้งหนึ่งสูงสุดเนี่ยแผลเป็นที่เป็นอยู่ครับปาปาส้อมเล่นกับเพื่อนแล้วเพื่อนปากลับมาเข้าเกือบเข้าตาแบบแม่เขาแบบเป็นห่วงแล้ว แบบว่าบอกว่าไม่ให้ยุ่งกับการเล่นอะไรอย่างงี้อีกแล้วอะไรเงี้ยก็ขอโทษด้วยแล้วกันครับ
คือตอนเด็กอะจะเป็นคนที่ดื้อมากๆแบบดื้อแบบมากๆแล้วก็จะเถียงคำไม่ตกฟากเลยตอนนั้นไปห้างเสร็จแล้วอยากได้ของเล่นชิ้นนี้มากแต่ว่าแบบคุณแม่เห็นว่ามันยังแพงไปสำหรับเด็กเด็กคนนึงเขาก็เลยเหมือนแบบ ไม่ให้ซื้อแล้วก็แบบร้องไห้โวยวายแบบเขาก็เลยทิ้งเราอยู่ตรงนั้นเลย แล้วก็อีกสักพักเขาก็แบบ ตามกลับบ้านแล้วบอกว่าเออมันยังไม่ถึงเวลาที่ต้องซื้อนะอะไรอย่างเงี้ยอย่าร้องไห้แบบนี้อีกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่าความจริงตอนนี้ยังมีนะ <chuckles> ครับน้อยใจก็ตอนนั้นคิดว่าน่าจะประมาณป.3 ป.4 แล้วกันนะครับคือคุณแม่ผมเขาหวังไว้ว่าผมจะได้เกรดประมาณแบบเกรด4เท่าพี่สาวอะไรเงี้ยแต่ว่า ความจริงมันออกมาผมได้แค่แบบ2กว่าๆ3ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ทำให้ความฝันของคุณแม่เป็นจริงครับก็ ตอนนั้นแม่ก็ผิดหวังครับแต่ว่าโตมาก็รู้ว่ามันมีอะไรที่มากกว่าเกรดแล้วก็ผลการเรียนที่ทำให้ลูกของเราโตไปได้ครับก็ ไม่ได้เครียดกับเรื่องนั้นมากเท่าไรแล้วครับ
ด้วยความเป็นผู้ชายครับมันจะแบบว่าไม่ได้ไม่กล้าที่จะแสดงอะไรแบบว่ากอดกันบ่อยๆแต่ก็จะกอดนะตอนแบบว่าเราทำงานอะไรอย่างเงี้ยตอนเราเหนื่อยๆเขาจะเข้ามากอดถามว่าเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่ได้บ่อยแต่ก็ไม่ได้ว่าไม่มีครับ
จริงๆเป็นคนเขินอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็หลังๆเริ่มโตขึ้นก็รวบรวมความกล้าไปบอกมากขึ้นแต่ผมว่า จริงๆสิ่งที่ผมทำอะไรเงี้ยทุกวันเนี้ยแบบ ผมคิดถึงแม่ตลอดทำอะไรก็อยากทำให้แม่สบายหายเหนื่อยจากการทำงานอะไรเงี้ยครับ